สำบายดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน วันนี้มาดามก็มานะฮะ สวัสดีจ้ามาดามนะ มาดามเมืองโพมาแวะมาเยี่ยมมายามนะพี่น้องเอ้ย มา ไหนๆก็มาเลย ยาแนวเลยเด้อ เออ ไป ไป ทีมยาแนว เออ
ทีมงานเตาห้า
เออ ออดบีดอันไหนรถเอาเลย อิดไม้ ไม้ถูพื้นนะ ถูออนอัน บอสกี้รถ อันจะลองสมัยไปเยอะ เออ อันกว่า เออ ออนเบกก้มเนี่ยนะ
แต่ว่าตั้งนี่มันจะต้องเป็น 2 เมตร 30 กว่า เออ 2 เมตร 30 กว่าแม่น 2 เมตร 30 21 ลงตัว เออ มันจะต่างกันอยู่ 9 เซนน่ะ อันนี้ 7 เซนบวกอีก 2 เออ 7 เออ ประมาณนั้นล่ะ 2 เมตร 41 เซนประมาณนี้แหละ มันจะต้องต่างกันที่ 7 เซน คันวัดนั่นมันลงตัว ถ้าบ่แต่ละบ่ลง เอาแต่ทางหางบ่ต้องวัดเล็งเอาเลย วัดแต่ทางหัวเราไปเล็งอยู่พุ่น มันตรงสมดุลก็เอาโลด ไปเบิ่งกันนะจ๊ะ
ฮะ
เจ้าก็บ่ลงมาฮอดพี่โลด
ไอ้หยัง อันนั้นบ่
เพราะว่า
เออ เออ แม่นอยู่ เอา บัดแล้วยังเอาเหล็กต่อ เออ
เออ เพราะต้องเฮ็ดผนังลงฮอดพื้นแล้วก็ต้องขึ้นโครงเหล็ก
แม่น เออ เอา บัดแล้วยังว่ากัน
เออ มันจะได้พื้นแล้วก็มันจะมุงราคาดีๆ ขึ้นราคาดีๆ 22 ตกใจ เออ ตั้งกันที่ 7 เซน
26
หน่อยนี่เป็นจังเร่งกันเลย
เป็นสร้างกันเนาะ
เออ ตัวนี้เสาน้อยยาวเอาตัวนี้ ตัวนี้สูงโค้ง ว่าแต่ได้ทั้งนี้ดอกทั้งงานกันเร่งเอาโลด
ขึ้นไป ขึ้นนี้ ขึ้นต้นไม้ได้ก็หนีเสียเสียขึ้นได้
กันแล้วแล้วดิ
ครับก็ว่าเลย เออ ก็หนีเสียขึ้น
งานของเขาได้เลยครับ
ครับ บ่ได้อยากคิดอยากเฮ็ดเนาะ ก็บ่ได้คิดอยากเฮ็ดดิ <laughs> เออ สิ งานแนวอื่นเฮ็ดได้ แต่งานก่อสร้างเฮ็ดบ่ได้
หนีเสีย
ได้อยู่ แต่ว่ามันบ่
เอาเหล็กปลายเหล็กน้ำมันนู่นนะ เหล็กเศษเส้นนะ เออ บ่เป็นหยัง เฮ็ดนำวัดนี่ละ เออ คันไปเฮ็ดงาน อันรับเงินบัดเขาเอาเงินเข้ามาแล้ว เขาใช้หยังก็ต้องเฮ็ด คันเฮ็ดบุญใครแน่ คันเฮ็ดตัวใดเฮ็ดบ่ได้ เฮาก็บ่ต้องเฮ็ด อุ้ย ไผจ้างเนาะ แม่นบ่ล่ะ โอ้ ทันได้เปิดเครื่อง
เกลือปลาจระเข้ บ้ากับบ้า มันไม่ใช่ของเรา มันไม่ใช่ธุระของเราที่จะไปคุยเรื่องวัดวา มันจะมีอยู่ได้ไม่อยู่ได้ มันไม่ใช่ เมื่อเป็นพระเจ้าไม่รู้เหรอ มันมีเบอร์โทรเจ้าคณะตำบลอยู่ตรงนั้นตรงนี้ก็ติดต่อไป มันมีอยู่แล้วแหละ
วันนี้นะ ถ้าจะรู้อะไรนะ ไม่ก็โทรหาผู้ใหญ่บ้านนะ เขาจะมีเวรเข้าไปอะ เขาจะเจอมาเลย เบอร์โทร เบอร์โทรที่อยู่
เบอร์พระเจ้าตำบลก็มี เสิร์ชเข้าไป
ขึ้นมาเลย มาพาดเอาเลยนะ
มาเสิร์ชหาอะไร มาดาม มาดาม
เอาถุงมือมามึงดู อันหนึ่งมึงดู
ถุงมือ
พาดเลย พาดเลย พาดเลย
ตานายอยู่ไส
นี่นะ พาดอยู่นี่นะ เออ นั่นแหละถุงมือ
มันบอกตั้งไปอยู่
มันชุดบอกเพียงเนี้ย บ่ได้เสียไหน น้องไปก็วัดโพธิ์แล้วก็วัดไหนไปเลย
วาง วาง อยู่แล้วไป อยู่มาจังไหนนะ เอาเด็กส่งที่อาจารย์เห็นไหม
ไปทำบุญแล้วมา แต่ว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะไป
ตรงว่า
น้ำ
เอาระดับคุณได้ไล่ไปหาหลังให้ไหม ไล่ไป อีก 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 เออ ทำหนึ่งก็ได้แล้ว วันนี้น้ำเล่าผ้าเลยมันยกขึ้นแก้ตั้งแต่นะ เอาไปรับให้มันเสมอกัน
ทำไมอ่ะ
นี่ก็บ่ยินน้ำ เอ้า นี่แหละ
ลมติด ทำไมถึงอยู่ ถ้าลมอยู่ติด เพราะมันคือเห็นกดปุ่มอยู่ เยอะนะ ว่านะ
แสดงว่าฝั่งนี้ต่ำกว่าอยู่หน่อยหนึ่ง เพราะว่าฝั่งนี้แปะนอก ฝั่งนี้แปะในเสา ที่ผมอยากทำนี่
ต่ำกว่าบ่
เพราะว่ามันแปะนอกกับแปะใน อันนี้แปะหน้าเสา อันนี้แปะหน้าเสา มันเป็นมาเป็นพวกนี้ทำนั้น
เนี่ยครับ ตัวกลางเราปรับเอา ปรับ ปรับ
เสร็จแล้วบ่ เสร็จแล้วบ่เนี่ย เสร็จแล้วมั้ง แม่นสิแล้วก่อน เอาน้ำหนักแบบไม่หมุนแบบ มันตั้งหน้าตั้งเหมือนหลายมือ
มันหลายมือแล้วบ่
เออ มันต้องได้จักมือก็ได้ล่ะ มันเหนียวปัดหน้าปัดหลัง
ได้เส้นมันอยู่แจได้นี่บ่
เดี๋ยวจะเคลียร์ข้างหลังเอา จะแตะแล้วก็ แตะต้องเด็ดนี่ เออ
นี่ เบิ่งดูมันแนบกันอยู่บ่ แนบอยู่บ่ ฮะ ดีเนาะ นี่เนาะ โอเค เออ โอเค แจ๋ว ได้อยู่เลย มีปัญหา
อันนี้ตัวแบบนี้ ก่ออิฐแล้วก็เอาดินแล้วก็เทพื้นมันเสมอกันหมด น้ำปูกระเบื้องน้ำปูแล้วเดี๋ยวไปเลยนะ เรียกว่าอะไร มันหลายอย่าง
สวยงาม
โอ้ เทพื้นนี่เป็นลานจอดไม่ได้นี่ มีสอบได้กันประมาณนี้แหละ
เออ เฮาก็บ่ต้องคิดหยังหลาย หม่องเก็บของเฮาก็เทพอ
เพราะมันบ่เป็นดิน ดิน
แม่น เอ้า
นี่คือเก่าหั่นล่ะ
จาก
ถ้ามีละดินมันก็ได้ระดับนี้ละ ถ้ายังบ่ได้ปรับดินหลาย
ครับ วัดเอาเลย
เลยได้เนี่ย จานนิ่งล่ะ
เล็กแล้วบ่
เออ สวย
อาจารย์ว่าเล็งแล้ว ว่าสิใส่สากนี่จักหน่อยเด้อ โอเค สวย เอา โอ้ มันพอดีเลยตัวนี้เนาะ บ่ต้องตัดเลยเนาะ บ่ต้องตัดเลยนี่ นำจังซี่เลยนี่ เออ เอาไว้หางมันเลย เบิ่งดูงามมึงบ่ ยาวโพดบ่เหรอ โอ้ โอเคแล้วแหละ เนาะ ลองตัดเนาะ บัดแล้วเบิ่ง เดี๋ยวใส่เบิ่งก่อน ถ้ามันบ่ลงโตกับหลังคา เฮาจึงตัดทีหลังเอา เออ ฝั่งนี้เอาประมาณเท่าไหร่อะ
เอาหน้าแผ่นน่ะ แผ่นเอาเท่าไหร่ หารลงเท่าไหร่ หารไปแผ่นลงตัว มันครับจังหลายตรงนี้กัน กว้างเท่าไหร่นะ เพิ่นรวมอ่ะ
ฮะ
มันรวมคือเท่าไหร่กันเลย
หก ปีกนี่มัน 6 เมตร เฮาจะตลับเมตร เอา บัดแล้ว เฮาจังไปแต่งเอา เพราะว่าเบิ่งแล้ว เฮาบ่ฮู้ว่ามันสิลงโตส่ำใดหลังคานะ บางเทื่อเฮายืดหลังคามันก็สิอันนี้นะ ตัดทีหลังเอา ฝั่งนี้เฮาสิลื่นส่ำใดส่ำนั้นแหละ
บัดแล้ว มันฮอดไสก็ฮอดนั่นละ เออ หลังคามัน
เอา 70 บ่ หรือว่า 60 เนาะ 60 พอเนาะ มันสิ บ่ เฮาสิยื่นออกมาข้างฝั่งนี้นะ เท่าใด 60 พอเนาะ เออ ยื่นออกมานะ ปีกมัน เอา 60 ที่เหลือส่ำใดเอาไปฝั่งพุ้นหมด เออ ปัดเศษไปฝั่งพุ้นหมด เออ ร้อน พอดีสวยเนาะ เออ เอา เดี๋ยวขึ้นโครงให้มันเสร็จจะได้ให้ทาสีเลย